สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องค่าของฟังก์ชันไซน์และโคไซน์นะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนทบทวนความรู้เกี่ยวกับอัตราส่วนตรีโกณมิตินะคะ ให้นักเรียนเปิด Google แล้วพิมพ์ Quizizz นะคะ แล้วก็ เข้ารหัส ตามที่ปรากฏในหน้าจอนะคะ เมื่อกี้นักเรียนก็ได้ทบทวนนะคะ ความรู้เกี่ยวกับการหาค่า ของไซน์ คอส แทนของมุมต่างๆแล้วนะคะ ทีนี้อัตราส่วนตรีโกณมิติ จะพูดถึงสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ถ้าครูเอาสามเหลี่ยม นะคะมุมฉาก ไปเขียนใน วงกลม นะคะ โดยที่มีมุม A นะคะ เป็นมุมที่ เราสนใจนะคะ แล้วก็มี จุด P แล้วก็จุด Q นะคะ ซึ่งจุด P ก็คือ x y นะคะ ส่วนจุด Q คือหนึ่ง ศูนย์นะคะ แล้วก็ ส่วนโค้ง พี คิว รองรับมุม A นะคะ ทีนี้อัตราส่วนตรีโกณมิติที่นักเรียนเรียนไปแล้วนะคะ ก็จะมีอยู่สามอัตราส่วน นะคะ ก็คือ sin A เท่ากับ ข้ามฉากใช่ไหมคะ ก็คือข้าม ด้านตรงข้ามมุม A ก็คือ y นะ ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากคือหนึ่ง เพราะฉะนั้น y ส่วนหนึ่งคือ y นะคะ cos A cos ก็คือชิดฉาก ชิดก็ด้านประชิดมุม A ก็คือยาว x นะคะ ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากยาวเท่ากับหนึ่ง x ส่วนหนึ่งก็คือเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้น y เท่ากับ sin A x เท่ากับ cos A นะคะ เราก็เลยเปลี่ยนวิธีการเขียนจุด p x y นะคะ เราจะแทน x ด้วย cos ของมุม A กับ sin ของมุม A นะคะ แต่การวัดมุมนะคะ เราสามารถบอกได้สองอย่างคือ บอก ส่วนที่ ความยาวส่วนโค้งที่รองรับมุมนะคะ เพราะฉะนั้นมุม A เราก็เปลี่ยนเป็นความยาวส่วนโค้ง ซึ่งความยาวส่วนโค้ง เราเขียนแทนด้วยเซตา เพราะฉะนั้นจาก cos A ก็เป็น cos เซตา จาก sin A ก็เป็น sin เซตา นะคะ เราบอกว่า pxy x ก็คือ cos ของมุมเซตา y ก็คือ sin ของเซตานะคะ เพราะฉะนั้นในสี่จตุภาคนะคะ คู่อันดับ x y ก็จะมีลักษณะแตกต่างกันตามเครื่องหมายนะคะ จตุภาคที่สอง x เป็นลบ y เป็นบวกนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะลบอยู่หน้า x ลบก็ต้องอยู่หน้า cos เซตานะคะ y ก็เท่ากับ sin เซตาจตุภาคที่สาม x เป็นลบ y ก็เป็นลบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหน้า cos ก็ต้องเป็นลบเซตา หน้า sin ก็ต้องเป็นอะไรคะ ลบ sin เซตาเหมือนกัน จตุภาคที่สี่ x เป็นบวก y เป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้น cos เซตาแล้วก็ลบ sin เซตามาดูความยาวส่วนโค้งแบบต่างๆนะคะ ที่มีการวัดความยาวส่วนโค้งเกินหนึ่งรอบนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของพายบวกลบเซตาหรือสองพายบวกลบเซตานะคะ แต่ถ้ามีการวัดเป็นสี่พายนะคะ นักเรียนก็สามารถเขียนเป็นสี่ สี่พายบวกลบเซตาหรือห้าพายบวกลบเซตานะคะ ซึ่งจุดปลายส่วนโค้งของความยาวเหล่านี้นะคะ ก็จะอยู่ที่จุดเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นค่าของไซน์เซตากับค่าของคอสเซตาก็จะเหมือนเดิมนะคะห้าพายจตุภาคที่หนึ่ง สิบสามพายส่วนหก สิบสามพายส่วนหกมาจาก สิบสองพายส่วนหกบวกกับพายส่วนหกได้เป็นสองพายบวกกับพายส่วนหกก็จะเห็นว่าจตุภาคนี้บวกบวกเพราะค่า cos เซตากับค่าไซน์เซตาก็จะเป็นบวก จตุภาคที่สอง ห้าพายส่วนหก ห้าพายส่วนหกมาจากหกพายส่วนหกลบพายส่วนหก หกพายส่วนหกได้เท่ากับพายลบพายส่วนหกนะคะ สิบเอ็ดพายส่วนสี่มาจากเท่าไหร่คะ สิบสองพายส่วนสี่ลบพายส่วนสี่ซึ่งก็เท่ากับสามพายลบพายส่วนสี่ สี่พายส่วนสามมาจากสามพายส่วนสามบวกกับพายส่วนสามได้เป็นพายบวกกับพายส่วนสามนักเรียนจะเห็นว่า เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ สองพายบวกพายส่วนหกในกรณีที่วัดเกินหนึ่งรอบ เขียนเป็นพาย ลบพายส่วนหก สามพายลบพายส่วนสี่ จตุภาคที่สามก็เขียนเป็นพายบวก พายส่วนสาม จตุภาคที่สี่ คือยี่สิบสามพายส่วนหก ยี่สิบสามพายส่วนหกมาจาก ยี่สิบสี่พาย ส่วนหกลบพายส่วนหก ซึ่งเท่ากับสี่พายลบพายส่วนหก นั้นเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ สี่พายลบพายส่วนหก ทีนี้นักเรียนจะสังเกตว่านะคะ ตัวลบตัวบวก ตัวลบตัวบวกอย่างเช่นพายส่วนหกพายส่วนสี่พายส่วนสามนะคะ จะเห็นว่าพายส่วนหก พายส่วนสี่พายส่วนสาม จะมีค่าน้อยกว่า พายส่วนสองเสมอ นะคะ ดังนั้นในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะถ้าเราจะสรุปนะคะพายส่วนหกพายส่วนสี่พายส่วนสามหรือพาย ส่วน อะไรก็ตามที่มีค่าน้อยกว่าพายส่วนสองนะคะนักเรียนสามารถเปลี่ยนนะคะให้ เป็นจำนวนที่อยู่ในรูปของเซตาน้อยกว่าพายส่วนสอง ดังนั้นในจตุภาคที่หนึ่งนักเรียนสามารถเขียนเป็น สองพาย บวก เซตา จตุภาคที่สองเป็น พายลบ เซตา จตุภาคที่สามคือพายบวกกับเซตา จตุภาคที่สี่ก็คือ สองพายลบเซตา นะคะ ต่อไปเราจะบอกจุดปลายส่วนโค้งหรือจะบอก พิกัดปลายส่วนโค้งหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเราจะหาค่าของฟังก์ชันไซน์และโคไซน์นะคะตอนนี้เราจะ เริ่มหา ค่าของฟังก์ชันไซน์และโคไซน์ของพายส่วนสามนะคะครูจะกำหนดพิกัดสามพิกัดคือ P Q แล้วก็ R พิกัด Q ก็คือ x นะคะ x y เพราะฉะนั้น จุด Q กับจุด R มันจะอยู่ตรงข้ามกันนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ตรงข้ามกันแต่ค่า y จะเป็นไงคะเท่ากันเพราะฉะนั้นจุด R พิกัดก็คือลบ x แล้วก็ y ส่วนจุด P ก็คือหนึ่ง ศูนย์นะคะ P ส่วนโค้ง พี คิว กับส่วนโค้ง คิว อาร์ ยาวเท่ากันนะคะ ก็คือยาวเท่ากับพายส่วนสาม เราก็บอกว่า ส่วนโค้ง พี คิว เท่ากับส่วนโค้ง คิว อาร์ นะคะ เสร็จแล้วโดยสมบัติของวงกลมลากเส้นตรง พี คิว กับ อาร์ คิว จะพบว่าส่วนของเส้นตรงสองเส้นนี้นะคะ โดยสมบัติของวงกลมเนี่ยยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้น พี คิว เส้นตรง พี คิว กับเส้นตรง คิว อาร์ ก็เลยยาวเท่ากันนะคะ พอเส้นตรงยาวเท่ากัน นักเรียนก็หาระยะทางระหว่างจุดสองจุดได้นะคะ หาระยะทางระหว่างจุดสองจุดได้ก็คือ square root ลบ x ลบ x ยกกำลังสอง บวกกับ y ลบ y กำลังสอง y ลบ y กำลังสองก็เท่ากับศูนย์เท่ากับ square root ระยะจาก p ไป q ก็ x ลบหนึ่งยกกำลังสอง บวกกับ y ลบศูนย์กำลังสองได้เป็น y กำลังสองต่อไปในการแก้สมการ square root เราก็ยกกำลังสองทั้งสองข้าง ซ้ายมือเราได้เป็นลบ สอง x กำลังสอง ซึ่งก็คือ x ยกกำลัง สี่ x ยกกำลังสอง เท่ากับ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง ก็เป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็เป็น x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งบวก y กำลังสองเรามีสมการสมการหนึ่งคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองนะ เพราะว่าอันนี้คือวงกลมหนึ่งหน่วยนะคะ จากบันจาก สี่ x กำลังสอง เท่ากับ x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งบวก y กำลังสอง เราจะเห็นว่า x กำลังสองบวก y กำลังสอง x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งลบ สอง x ซ้ายมือก็เป็น x กำลังสองอยู่นะคะ ท่านเราก็จัดรูปสมการใหม่นะคะ กลายเป็น สี่ x กำลังสองบวก สอง x บวกสองเท่ากับศูนย์ แล้วเราก็หารสองทั้งสองข้างกลายเป็น สอง x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ แล้วก็เราก็แก้สมการกำลังสองนะคะ แยกเป็นสองวงเล็บ อันนี้ก็เป็น x นะคะ เพราะฉะนั้น มันต้องมีอันนึงเป็นลบ อันนึงเป็นบวก ใกล้คูณใกล้ได้ลบ x ไกลคูณไกลได้ สอง เอ็กซ์ บวกกันได้ x เอาโอเค เพราะฉะนั้นค่า x ที่เราจะได้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองกับลบหนึ่งนะคะ แต่เนื่องจากว่าพิกัดที่เราต้องการต้องการหานะคะ อยู่จตุภาคที่สอง ซึ่งจตุภาคที่สองค่า x ต้องเป็นอะไรเท่านั้น จะต้องเป็นบวกเท่านั้น เพราะฉะนั้นลบหนึ่งตัดออกนะคะ ต่อไปเราจะหาค่า y วิธีการหาค่า y นะคะ เราก็เอา x เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองไปแทนในสมการวงกลม ซึ่งสมการวงกลมก็คือ x กำลังสองบวก y ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่ง นักเรียนแทนค่า x ลงไปก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสองกำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่ง อันก็กลายเป็น y กำลังสองเท่ากับหนึ่งลบเศษหนึ่งส่วนสี่กลายเป็นเศษสามส่วนสี่ ซึ่งค่า y ก็จะมีอยู่สองค่าก็คือบวกลบ square root สามส่วนสอง แต่เนื่องจากว่าพิกัดที่เราต้องการหานะคะ จะอยู่ที่จตุภาคที่หนึ่ง ค่า y ก็จะเป็นบวกเหมือนกัน เพราะค่า y มีค่าเดียวคือ square root สามส่วนสอง